ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้นะครับผมอยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในแมตช์คฤหาสน์เฟดดี้พวกเราจะเป็นยังไง play let's go กันเลยดีกว่า ไปละ
มาเลยข้าไม่กลัวเองหรอก
เพราะข้าคืออ้วนจิ มาไปกันเลยพวกเราลุยกันเลยคฤหาสน์เฟดดี้จะมีอะไรไหมแน่นอนเลยล่ะ <laughs> ซึ่งอ้วนไม่กลัวอยู่แล้ว มากันเลยเด็กๆเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาเลย โชคดีนะครับผมเรามีเพื่อนร่วมทางแล้วล่ะวันนี้ วันนี้เราไม่มีคนมาด้วยแต่เราหาเพื่อนร่วมทางพอดีเลย
โอเคเข้าไปเลย
โอ้ย
มีเสียงอะไรด้วยฮัลโหล
เฮ้ยทำไมมีเสียงเท้าด้วยกันมันมาแล้วฮัลโหลไปดิไปดิไปดิแล้วหนีแล้วเฮ้ย
อะไรอ่าฮะฉันอยู่ตรงนี้
นี่ไงอ้วนรอดแล้ว
อาเจ๋อาเจ๋งวิ่งตามอ้วนวิ่งตามอ้วนไม่ได้หรอกนะ
วิธีการของพี่เหมือนเดิมนะจากประสบการณ์ของพวกเรานะครับผมถ้าเราเจอพวกแบบปีศาจนางไม้มาไล่เราเราก็ลากให้มันไปติดกำแพงนะแต่มันก็จะติดอย่างนี้เลย
<laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะแก ไป <laughs> ละบ๊ายบาย
โอเคนะครับผม อันนี้เขาให้เก็บอะไรเนี่ย มีเสียงด้วย
ฮ่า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 หวัดดีข้าคืออ้วน
ประตูเปิดแล้วพวกเราไปกันต่อครับผม ไป
ฉันได้ยินแล้วล่ะไม่ต้องมาขู่ฉัน <laughs> ฉันไม่กลัวแกหรอก เฟดดงเฟดดี้อะไรล่ะ กลัวที่ไหน
แน่นอน <laughs> อ้วนไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วไปกันต่อครับผม Let's go let's go โอเค
<laughs>
มีอะไรเนี่ยมีลาวา
ด้วย
ไปเฮ้ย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 
เสียงอะไรอะพวกเรา
ไอ้อ้วนหลอนไปเอง ไม่ได้หลอนมันมีเสียงจริงนะพวกเราเป็นเสียงเหมือนชายตกน้ำอ๋อแต่แค่ได้ยินเสียงก็รู้ด้วยนะว่าเป็นผู้ชาย
แน่นอนแล้วล่ะมันเป็นชายตกน้ำ
<laughs> อ๋อโอเค ไปเฮ้ย ไอ้นี่เขาให้เก็บทำไมเนี่ยโอเคก็เก็บไปแล้วกันโอเคกะปี้
<laughs> ไว้อม
<laughs> ดูสิฉันชอบกินอยู่แล้ว
ดูสิฟันหลอเลย
<laughs> ไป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 เดี๋ยวมันจะเสียเวลา ตามลูกศรไปเลย
<laughs> ข้ากลัวที่ไหนล่ะ
นี่เหรอคฤหาสน์เฟดดงเฟดดู
เฟดดี้ให้อ้วน
ไปกันต่อครับผมยังไงไปกันเลย
หวัดดีเพื่อนฮัลโหล
ไปทางไหน
มาแหละกัปปี้
โอเค เปิดไม่ได้ ยังไงเนี่ยเราต้องหาอะไรเปิดหรือเปล่ามันต้องมีอะไรแน่เลย เฮ้ยนี่ไงพวกเราใช่เปล่าอ๋อกด E โอเคมันเปิดแล้วล่ะ
อาจงแชง อองแองอองแอง <laughs> ไปกันต่อพวกเราโอเคสวยงามอ๋อ มีทรงมีเสียงด้วยเฮ้ย เฮ้ยอาหายสูตรนี้เลย <laughs> สูตรติดอาหารหวัดดีสมน้ำหน้า <laughs> นี่คือตัวอะไร <laughs> บอกแล้วจากประสบการณ์พวกเรานะครับผมถ้าเจอผีนะให้ลากมันติดเข้ากล่องไปเลย <laughs> โอ้โหดูเสียงด้วยอู้หู อู้หูเอามันบอกหนวกหู หนวกหูหนวกหู พอเถอะไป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  ไอ้ไอ้อย่าด้วยให้ โอเคโอเคเจอกล่องก็แหละขอบใจมากมีกล่อง <laughs> หน้ามันติดแล้วป๋าละป๋าละป๋าละเอาละทางไหนวะเนี่ยฮัลโหลช่วยกันด้วยฮัลโหลเจอแล้วแล้ว อาหา อาหาจากประสบการณ์นะครับผมนี่เลยอ๋อรอดอ้าวจากประสบการณ์ฮัลโหล ไม่รอดเช่นเคย <laughs> จริงๆแล้วนะครับผมถ้าเราเจอผีอย่างนี้นะส่วนใหญ่อ้วนจะไม่รอดอ่าฮะ นี่เลยรอบนี้อ้วนรอดแน่เพราะว่าอ้วนมีประสบการณ์ล่ะเราต้องลากมันเข้ามุมอ่ะฮะช่างมันเราไปกันต่อเถอะ เราต้องดูว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกฮะแน่นอนอ้วนไม่กลัวอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำอีกแล้วอะไรเนี่ยไม่มีน้ำเลยไม่เห็นมีน้ำเลยมีเสียงตกน้ำเฉย โอเค มา ว้า โอเค อ๋อหลอกอ้วนไม่ได้หรอกนะ กัปปี้อีกแล้ว5 เม็ดแล้วโอเค เอาไว้อมระหว่างทาง <laughs> ไปยังไงยังไง โอ้โหไฟฟ้าช็อตเลยใครกระดุกกระดิกเป็นใช่ไหมเนี่ย เสียงตกน้ำอีกแล้วพวกเรา <laughs> มีเสียงตกน้ำเฉยเลยตรงนี้ไม่มีน้ำไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลตรงนี้ไม่มีน้ำนะ สงสัยมันอาจจะตายเพราะโดยการจมน้ำหรือเปล่าผีพวกนี้แน่นอนแล้วล่ะ อ้าวงงเลยพวกเราโอ้โหกลายเป็นสควิดเกมทั้งนั้น เกมกระโดดกระจกก็มานะฮะ จริงๆแล้วนะครับผมแบบนี้นะ มันมีสูตรนะพวกเรานี่เลยเดี๋ยวพี่จะบอกสูตรให้ดูอาจึงนะอาจึงกุ้ยอ่ะฮะแล้วก็เอียงนี้แน่นอนเลยล่ะเพราะอ้วนเทพอยู่แล้วนี่ เป็นไงเป็นไง แน่นอนแล้วล่ะแน่นอนแล้วล่ะอ๋ออ้วนมีตาทิพย์พวกเราไม่ต้องห่วงตาทิพย์นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแล้วไงต่อวะอันนี้ไงล่ะแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นไง เป็นไงบอกแล้วอ้วนมีตาทิพย์ไม่ต้องห่วง อ๋อ เขาเรียกสัญชาตญาณจากประสบการณ์นี่เป็นไงล่ะอ๋อ จากประสบการณ์นะครับผมอ้วนมีตาทิพย์เฉยงงเลยโอเคตามนั้นไปกันต่อครับผม ยังไง นี่อะไรเนี่ยฮัลโหล
หนังสืออะไรเนี่ยพวกเรา
หวัดดีหนังสือปากแหลม ฟันแหลมดิ มีตามด้วย อย่าไปโดนมันนะโดนจะกินเราเลยล่ะพวกเรามันหิว หนังสือผีสิง <laughs>
เสียงตกน้ำมาไหม คิดว่าจะมีเสียงตกน้ำ
<laughs> จุ๋ม
เสียงตกน้ำเฉยไป โอเค let's go let's go โอเค ไปกันต่อครับผมมา เย่โอเคนี่อะไรเนี่ยเลื่อนหรืออะไรถ้าจะใช่นะพวกเรา โอเคโอเคโอเครอแล้วล่ะรอแล้วล่ะรอแล้วล่ะแน่นอนทางไหนต่อพวกเรา ไปเอ้ย
ทางนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
นี่ทางนี้แหละถูกแล้ว มาพวกเรา เฮ้ยข้างบนมี
ปีฮัลโหล
มันบอกแบบนี้ <laughs> เหมือนว่าเขาจะให้เราขึ้นไปบนนี้นะพวกเรา
ไปละ
เอาแหละงานนี้มันต้องมีปุ่มหรือสวิตช์อะไรสักอย่างนะครับผมพวกเรามันถึงจะผ่านแน่เลยพวกเรา
อ้าวนี่ไงพวกเรา
มันมีบันไดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมใช่ปะวะใช่ดิแน่นอนเลยล่ะโอ้โหถ้าไม่ตายก็ไม่รู้นะเนี่ยพวกเราหาตาฉีกเลยล่ะ ยังไงชึง
นี่ไงสวิกเอากระปี้ก่อน
โอเค ชึกกดแล้ว เปิดแล้วล่ะเย้ อ๋อมันคือสวิตช์ไฟดับพวกเรา ผิงไฟอะไรวะเนี่ย มีเทคโนโลยีด้วยคฤหาสน์นี้ คฤหาสน์ยุคใหม่ไหมเนี่ยมีเทคโนโลยีด้วย กดสวิตช์ไฟในผิงไฟเฉยเลยงงเลยปะช่างมันตอนนี้เหินไปเลยล่ะยูฮูโอเค
ไอ้มันมาแล้วฮัลโหลช่วยวันด้วยสูตรแดงอ้วน สูตรนี้เลยไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้น <laughs> อะไรเองทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะข้ารู้แกเองแล้วแหละ
ให้มันติดไปเถอะ โอเค อ้าวไม่มีอะไรเดินชิวๆเลย
อ้าวเกมนี้กลายเป็นไม่มีอะไรเลยแฮะ
เลยมันติดกำแพงไปแล้วแหละ อ่าฮะ เฮ้ย มีเสียง
มันมาแล้วหวัดดีหวัดดีกุ๊กกุ๋ยหวัดดีมาเด้มาเด้มาเด้ ไม่มามาเด้
สมน้ำหน้า
โอ้โหยังอ่อนเลยบอกเลยเป็นไง
จากประสบการณ์ หลายๆแมตช์ที่เราเล่นมาลากมันติดกำแพงไปซะ
จบ
มาไปกันต่อไปกันต่อโอ๊ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนเสียบแล้ว เกือบโดนเสียบแล้วไอ้อ้วนเกือบโดนเสียบแล้ว
ยังไง เร็วๆดิเฮ้ยช้าจังเลย <laughs> โอเค ฮ่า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  โอ้โหอะไรอะอาเจ๊อาเจ๊อ๋อดำน้ำโอเคเก็บกระปี้ก่อนแอะแอะสวัสดีครับผมชื่ออ้วนฮะว่ายน้ำต๋อมแต้มเลยแหละอ่าฮะ ไปไปไปอย่าลีลาเยอะ <laughs> ลีลาเยอะเกินไปแล้วเย้อะอาเจ๋ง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 เฮ้ยขึ้นไปดิฮัลโหลขึ้นมาแล้วเหรออ่าฮะขึ้นมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอาเจ๋งนี่ไงกระปรี้กินกรอนอ่าฮะฟันหลอเลย <laughs> อาเจ๋งอ๋อแหละเฮ้ย ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนจ้า ไปละไปแล้วแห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 ละยังไง
ต่อไปนี่คืออะไรสะพานมรณะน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 ะเอ้ยมีเรือด้วยพวกเราเฮ้ยเราออกจากคฤหาสน์แล้วแน่เลยแน่นอนเลยล่ะใช่เลย
เย้โอเคขึ้นเรือแล้วล่ะสตาร์ทเรือตอกแตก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 ถึงแล้ว <laughs>
เย้โอ้โหภารกิจเราสำเร็จแล้วโอ้โหออกจากคฤหาสน์ได้แล้วพวกเราโอ้โหแค่จริงแท้ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะครับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับยูฮู